หมวด บริหาร
ผู้ชายเขาไม่ไปไหนเขาไม่นั่งนอนแล้ว
นำร่องเข้าสู่รายการหลังจากนั้นก็จะเป็นนักวิเคราะห์สองท่านทั้งสิ้นน่าจะใช้กระบวนการประมาณ ห้าสิบห้า นาทีนะครับเพราะฉะนั้นก็
เมืองแล้วก็เทศบาลนครอุบลราชธานีก็ปัจจุบันท่านเป็นประธานสาขาวิชาการปกครองท้อง
อุบลราชธานีอย่างมากฐานอากาศ และที่จากการดำรงตำแหน่งสองสมัยติดต่อกัน
องค์กรที่เล็กๆนะฮะแต่ว่าเป็นองค์กรเล็กพริกขี้หนูครับเพราะว่า ที่จะได้ไปเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเพื่อรองรับมาตรฐานด้านสาธารณสุขหนึ่งหมายเลขหนึ่งผมเดินพูดนะฮะมีคุณพรชัยโกศรัตน์ไหนดิฉันอยู่แปดปีแล้วฉันจะสานงานต่อนะครับจุดนะครับบริเวณที่นั่งพักผ่อนวิวด้านการศึกษานะครับ บอกว่ามีการปรับ
พอเดินกลับมาปุ๊บเรามาเปิดดูเราจะรู้ว่าคนในห้องนี้คิดอย่างไร อันนี้เขาจะกล้าแสดงความคิดเห็นครับปีหนึ่งมีงบอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าล้าน ในห้าร้อยกว่าล้านสิ่งที่คุณแอนวาดหวังเอาไว้นั้นครับจะต้องแจกก่อนสามคือทำได้โดยการประกันอย่างเช่นสิ่งที่สามารถทำได้ทันทีคือ
จะรู้เลยว่าตัวแทนของพรรคการเมืองใหญ่พรรคไหนเอ๊ะหนึ่งคุณแอนเป็นใครแล้วคุ้นคุ้นหน้าอยู่
เติมครับเติม S เลยนะฮะ
ครับตั้งแต่ห้องนี้ฮะ
ขอนแก่นโคราชอุดรอุบลแต่อุบลเราจะดัง เป็นเป็นที่กรุงเทพมหานครก็คง
การอุบลราชธานีเมืองน่าอยู่
ลงแม่น้ำนะครับปราบปรามเด็กแว้นด้วย
มีมากกว่า ห้าร้อย ล้านบาท แต่หลังจากการเลือกตั้ง